เดี๋ยวเราไปลองกระตุกกระตุกดูนะครับ ในอ่างไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า มันสะท้อนนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเกมส์คนชอบตกปลานะครับ วันนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ในช่วงอะไรในกล่องนะครับ แต่ว่าวันนี้มาเป็นซองนะครับ ก็คือผมได้ทำการสั่งสินค้าจาก Shopee นะครับ มีเวลาการส่งก็นานพอสมควรเพราะว่าส่งมาจากประเทศนอกนะครับ ก็คือต่างประเทศนั่นแหละครับผมส่งมาจากน่าจะเป็นจากจีนนะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมๆกันนะครับ ว่าข้างในนี้มันคืออะไรนะครับ มัน ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากอุปกรณ์ตกปลาของเรานี่แหละนะครับ เพราะว่าช่องเราเป็นช่องเกี่ยวกับการ ตกปลานะครับ พอดีผมไปเห็นน้าท่านหนึ่งในช่อง YouTube นะครับ เขาได้ใช้เหยื่อประเภทเนี้ยในการตกปลานะครับถ้าผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ ให้ทายว่าในนี้มันคืออะไรนะครับเนี่ยเป็นแบบของบางๆอย่างเงี้ยแล้วมีรอยเหมือนแบบไม่รู้ว่าขาดหรือว่าโดนแอบเจาะดูนะครับ ลองคอมเมนต์มานะครับว่าสินค้าในซองเนี้ยคืออะไรนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปแกะพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ว่าในนี้มันคืออะไรนะครับ โดยการใช้อุปกรณ์ทุ่นแรงก็คือคัตเตอร์นะครับ เดี๋ยวค่อยๆไป แกะกันนะครับ สินค้าก็ ไม่ได้ใส่กันกระแทกมาให้นะครับ เสียวขาดเหมือนกัน นี่ครับ เดี๋ยวเรา ไปดูพร้อมๆกันนะครับ เฮ้ย ชุบ พอเดาได้ไหมครับว่าข้างในมันคืออะไร อันนี้ครับแทนแทน ปลาซิวยางนะครับ นี่ปลาซิวยางนะครับ สองห่อนะครับ นี่ห่อละ10ตัวนะครับ ยี่ห้อก็ตามนี้เลยนะครับ ผมสั่งมาจากจีนนะครับ นี่ จีน ของแท้แน่นอนนะครับ ไม่ใช่จีนเซินเจิ้นครับ จีนแท้ๆเลยนะครับ ใน ซองก็จะมีปลายางอยู่2ห่อนะครับ ผมสั่งมาลองนะครับ แล้วเดี๋ยวนะครับ เราจะมาแกะดูแล้วก็มาวัดกันนะครับ ว่ามัน กี่เซนนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นก็ต้องวัดก็ได้นะครับ เพราะว่าซองมันมีบอกอยู่แล้วว่าเป็น8เซนนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่านะครับเนี่ย8เซนนะครับ แต่เพื่อความชัวร์นะครับ จะมาวัดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่าไอ้ปลายางเนี่ยมัน8เซนจริงหรือเปล่านะครับ แล้วรูปลักษณะ ภายในมันเป็นยังไง นะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองแกะออกมาแล้วก็ลองวัดดูนะครับ สักห่อหนึ่ง แกะอะไรแล้วเนี่ยมันเป็นซองซิปนะครับ นี่นะครับ เราต้องพิสูจน์ก่อน ไม่มีจะถามว่าไม่มีกลิ่นหรือมันก็มีกลิ่นนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นกลิ่นแบบ กลิ่นยางอะมันคือกลิ่นยางครับท่านผู้ชมแล้ว ก็คือมันก็เหนียวนะค่อนข้างเหนียว ไม่รู้มันก็ยืดหยุ่นนิดหนึ่งอะครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่าเวลาดึงมากๆมันจะขาดไหมนะครับ ดูลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวเล็กๆนะครับ เล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกนะครับดูดิ เนี่ย แล้วก็มีความนุ่มแล้วก็มีความอ่อนมากนะครับตอนแรกอะผมนึกว่าหางมันเป็นแบบนี้เว้ยท่านผู้ชมแต่ว่าอ๋อมันเป็นแบบแนวนอนแบบนี้ นี่แบบนี้ เวลาลงน้ำก็น่าจะแบบว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรเงี้ยเวลาเคาะครับ นะ เนี่ยมันนุ่มมากนะครับ นุ่มมาก แล้วมันมีความอ่อนเด้งมากเดี๋ยวเราลอง มาวัดกันว่ามัน8เซนจริงหรือเปล่านะครับ นี่เดี๋ยวลองไปดูกับพื้นดูแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดวัดเอ๊ะไม่ต้องก็ได้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมทาบนี่เลยดีกว่า นะครับจากหัวจะหลด ท้ายนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่านะ8เซนจริงไหม ผมขอดูบ้างให้กล้องดูแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็ให้ผมดูบ้าง8เซนจริงๆนะครับแล้วเราจะวัดทำไมในเมื่อในซองก็มีบอกนะครับผมเดี๋ยวเราไปลอง ดู action เวลาเกี่ยว ตัวเบ็ดแล้วก็เคาะดูในอ่าง ดีกว่านะครับในกระมังในกระแป้งอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เราลองไปดูนะครับว่า action มันจะออกมาสวยเหมือนที่ คิดไว้ไหมนะครับมันคงจะเป็นแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองกัน จะได้ดูไปเลยว่าเอ้ย รีวิวของแท้นะครับแล้ว action ปลายาง ที่แบบ สั่งมาเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับไปดูกัน ตึ๊ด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  นี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมมาชม action ปลาซิวยางนะครับ อันนี้ก็ต่อ line stopper ของ พวก ทำแบบตกชิงหลิวตกสปิวนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตะกั่วมันไหลย้อนขึ้นไปเยอะนะครับผมอันนี้ก็เทคนิคของน้าท่านหนึ่งที่อยู่ใน YouTube นะครับ แล้วก็ปลาซิวยาง8เซนนะครับหางก็จะ ดอกเล็กดอกเล็กนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกระตุกกระตุกดูนะครับในอ่างไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า มันสะท้อนนะครับ เห็นเงาผมมากกว่าเลย นี่นะครับ action มันก็จะนิ่งๆนะครับ แต่หางมันก็จะพลิ้วๆหน่อย นี่ฮะ เวลาเรากระตุกใต้น้ำมันก็จะแบบตึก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 ต้องสร้าง action เองนะครับ ตัวนี้หางไม่ได้โบกไม่ได้พัดอะไรนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับผม พอดีหาที่ถ่ายไม่ได้ก็เลยต้องมาหาอ่าง เล็กๆนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับผม กับปลาซิวยางนะครับ เดี๋ยวเราไปลองหมายจริงกันนะครับ นี่ ก็คิดว่าน่าจะกัดอยู่นะครับผม โอเคนะครับ ฝาก ติดตามชมด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ action ปลายางนี่ ปลาซิวยางไม่ใช่ปลาเขาเรียกปลาซิวยางนะครับ action ก็ผมก็คิดว่ามันพอใช้ได้นะ เดี๋ยวจะลองเอาไปใช้กับงานจริงดู แล้วก็ ลองดูว่ามันจะกินเหมือนที่พี่ท่านหนึ่งเขาได้เคยตกไว้ไหมนะครับ ผมเห็นเขาตกกินดีมากนะครับ เดี๋ยวก็กัด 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 ลากแล้วกัด ลากกัด เท่าที่ศึกษามานะครับ ต้องใช้กับตะกั่วประมาณ เท่าไหร่ละ 1.5 กรัม ถึง2 กรัม หรือว่าอาจจะไปเกินไป 2.5 กรัมนะครับ แต่ที่ตะกั่วที่ผมใช้คือ 2.5 กรัมนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูนะครับว่า action ปลาซิวยางเนี่ย นะครับผมมันจะ perfect ไหมปลาเวลาลงงานจริงปลากัดดีไหมนะครับ ถ้ากัดดีนะครับ ก็ จะได้บอกต่อแล้วก็ให้สั่งมาลองใช้กันนะครับผมนี่จากประเทศจีนนะครับ ใช้เวลาการส่งก็ นานพอสมควรนะครับ แต่ว่า ถ้าใช้ดีแล้วก็ มาบอกต่อนะครับนี่ วันนี้ก็ลาไปก่อนกับปลาซิวยาง นะครับผมใครที่ชอบคลิปที่ผมรีวิวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไคร้ แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องน้าเกมส์คนชอบตกปลาด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะมาทำอะไรให้ท่านผู้ชมดู โปรดกดกระดิ่งติดตามนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนกับปลาซิวยาง 8 เซนนะครับ